สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ไอ ดี แรๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ไอ ดี มาแนะนำด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับ มี ไอ ดี เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับไลน์เรนเจอร์ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำนะครับ P ร้อย ตัวที่สี่นะครับใน ไอ ดี สายฟรีจริงจังของเรานะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดต ไอ ดี นี้นิดนึงนะครับ มีคนถามว่าทำไมผมถึงไม่ทำคลิปเปิดอันเบโดกับไอคือผมทำคลิปเปิดไปแล้วนะครับสำหรับอันเบโดเนี่ยได้มานะครับเอออันเบโดเนี่ยได้มานะครับทำได้ทำคลิปเปิดไปแล้วเดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้นะเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้เปิดได้อันเบโดมานะครับ ก็เอาเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยใส่ให้ไปเลยนะครับ ส่วนท่านไอนะครับ ก็เปิดได้ใน stream สดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ใบ กด ไอ สาม อันเบโดสองยกเลิกหนึ่ง กด ไอ สาม อันเบโดสองยกเลิกหนึ่ง <laughs> มันมีสูตรแบบนี้ด้วยเหรอวะ เอาไงดีเราเราจะเปิดหมดไหม เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่เอาปะผมอยากได้ไอว่ะ ทีมมันจะได้แบบครบเครื่องอะไรเงี้ย ไอ สาม อันเบโดสอง ยกเลิกหนึ่ง ไป <laughs> เพื่อทีมอ่ะ เพื่อทีม เพื่อทีมเว้ย เพื่อทีมจริงๆ ตั๋วเนี่ยเขาแจกเยอะ เออ เรียบร้อยแวมไพร์ซัดเลย โอ้ผมอยากได้จริงนะเนี่ย ผมจะได้มาดันแรงเก็บรูบี้ไง เกลือปะวะ มันเล่นแล้วมันเกลือไง โอ้โห สรุปนะครับ ไอ ดี นี้ คู่เทพเดือนนี้นะ โคลาโบนี้นะครับ ได้นะฮะ เออ ก็ทำให้ ไอ ดี พัฒนาขึ้นไปอีก เพราะว่าเกียร์เราก็มีนะครับ นะ ไอ ดี เรามีเกียร์สามธาตุเลยโดยแน่นอน มีไม้ มีน้ำ มีไฟนะครับ ก็ ก็ได้เรนเจอร์มาเพิ่มนะครับ ก็นี่เลย ไอ ดี ไปได้ไกลแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็มีเหมือนเดิมเป้าหมายคือ เจ็ดพัน รูบี้นะครับ ตั๋วก็จะเก็บไว้รอเดือนหน้าเลยนะครับ เพราะว่าคือเห็นมีคนถามผม <laughs> ก็ไม่ได้ถามหรอก ก็มี ก็มีคนแบบบอกว่า เอ้ย ผมแบบได้คู่เทพแล้วนะครับ ผมจะมาเปิดหาเชลเทียกับออร่าต่อไหม ถ้าถามในมุมผมเนี่ย คือเรนเจอร์สองตัวเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าแบบ อยากได้จริงๆนะแชลเทียกับออร่าเนี่ยเปิดหาได้นะครับแต่ถ้าแบบเราไม่อยากได้เนี่ย เออเรา ไม่ต้องเปิดหรอกนะครับแต่ถ้าสะสมมาเปิดไปเถอะแต่ถ้าเรื่องความเก่งอะไรพวกเนี้ยเรามาเน้นนะครับท่านไอกับอาเมโดนะเบิ่มเบิ่มกับกิโลกดีกว่าเนาะโอเคมาแต่คลิปนี้เรามาทำ พี ร้อยตัวที่สี่กันนะครับผมตอนนี้ผมมี พี ร้อยด้วยกันทั้งหมดสามตัวสามตัวนะอ่านี่เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ นี่มีซอลนะครับพัดทองคำนะครับมูนทหารเอกนะครับตัวที่สามก็คือลีอาเดี๋ยวมาดูตัวที่สี่กันว่าผมจะทำเป็นตัวอะไรนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็เรนเจอร์ตัวที่สี่เนี่ยที่ผมทำนะครับ ผมมีขนนก สี่พัน ค่อนข้างที่จะจำกัดนะผมเลยรู้สึกว่าถ้าผมเอาขนนกตรงเนี้ยไปทำ อ่า พี ร้อยนะครับพวก เค เอส เอ็ม อ่าพวก เค เอส เอ็ม เนาะพวกอ่าฮันนี่อ่าพวกที่มันเป็นอยู่ใน stage หลักอะนะครับขนนกไม่น่าจะพอเพราะฉะนั้นเนี่ยใน สี่พัน เนี่ยผมคิดว่าเราจะทำจุติอีกหนึ่งตัวนะครับจุติอีกหนึ่งตัวแล้วบวกกับนะครับเดือนนี้นะครับเรนเจอร์คู่เทพสองตัวนี้นะมันมีพลังแฝงนะครับอันเบโดใส่ว่องไวท่านไอใส่พลังนะครับเดี๋ยวเราจะทำ พี ร้อยจุติตัวที่สี่กันนะครับตัวละครที่ผมทำก็คือ ผมจะเอาอันเบโดไปตีธาตุที่มันชนะกันก็คือธาตุไฟอ่าน้ำชนะไฟก็จะตีแรงขึ้นมาเรนเจอร์ที่ผมจะทำนั่นก็คือนี่เลยนะครับคลัสนะครับผมอ่าลิงคลัสก็จะเป็นผมจะเล่นระดับยากมากเลยอ่าอย่างตอนลิมูรุเนี่ยเราเล่นระดับยากเนาะแต่พอเรนเจอร์สองตัวเนี้ยอันนี้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบนะนี่ผมเอาเล่นให้ดูนะสลับเป็น hyper หนึ่งร้อยสี่สิบมาทำให้ดูอันนี้คือโหมดยากนะครับแล้วผมก็มีการเอา พี ร้อยเนี่ยเล็กๆน้อยๆใส่เข้าไปเพื่อจะได้ทำให้มันมีโอกาส drop มากขึ้นอ่าประมาณนั้นโอเคไปเดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูว่าระดับยากมากเราจะผ่านได้ไหมนะครับมาลุยกัน อ่า นี่เราจะกด auto ไปเลยนะครับผมอันนี้แค่อันเบโดหนึ่งร้อยสี่สิบนะย้ำนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะตีคัดตายไหม อ่าเข้าไป สามเปอร์เซ็นต์ น่าจะริมูรุ skill นะ อ่านี่ครับผมหายทีเดียวทีเดียวหายหนึ่งร้อยสี่สิบ hyper เกียร์ก็ที่เปิดให้ดูเลยอ่านี่เดี๋ยวมาดูกันว่า drop กี่ตัวนะครับ เอาผมต้องกดเหรอ ปึ๊บไม่ออกออกไหมนี่ไง พี ร้อยออกหนึ่งตัวนะครับมาผมมีขนนกตอนนี้ สี่พัน ขนนกเราจะตามล่าคัดกันหนึ่งร้อยตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ พี ร้อยนะครับจะพออ่าเขาเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะพอไหมนะสำหรับ สี่พัน ขนนกนะครับคลิปนี้มา ฟาร์มกันเลยนะครับผมลุย
I want you every day I need you in my life. 지금의 모습보다 소중한 건 없을 것 같아. I want you every day. I need you in my life. 예쁘게 미소 지으며 조그맣게 속삭여줄게. I want you every day. 혜성처럼 운명처럼 나타난 그날 두근거리던 심장을 기억해. 눈부시게 따뜻했던 너의 미소가 매일 숨죽이던 내 맘에 찾아온 거야. 하루하루가 좋았던 날들.
โอเคนะครับผมก็ครบละสามสิบรอบนะหกร้อยขนนกเดี๋ยวไปดูกันว่าลิงคัสเนี่ยออกมากี่ตัวนะครับจะได้เยอะไหมอ่าตรงลูกตัว N เนาะมันจะเป็นนิ้วที่เราได้มา จะได้ลิงคัสมากี่ตัวนะครับผม สามสิบเกมนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ วิ อ่าสามสิบเกมเราได้ลิงคัสมาทั้งหมดยี่สิบเก้าตัวนะครับก็ ก็ถือว่าไม่แย่อ่ะถือว่าไม่แย่ละกันเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อนะครับให้ครบร้อยตัวเดี๋ยวมาสรุปกันว่าเสียขนนกกันไปเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลิงคัสนะครับหนึ่งร้อยตัวเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียขนนกไปเท่าไหร่นะครับอันนี้หนึ่งตัว ยี่สิบนะครับผมทำตัวละสิบเนาะสิบ ยี่สิบ max ก็คือสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมใช้ขนนกไปเท่าไหร่จาก สี่พัน เหลือ สองพันหนึ่งร้อย อ่ะประมาณ สองพัน ขนนกต่อหนึ่งตัวนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมอัพให้ดูเนาะอ่าโอเคนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆนะที่คลิปไม่ต่อเนื่องนะเพราะว่า ผมลืมนะครับว่าถ้าเราจะทำ พี ร้อยเนี่ยมันต้องไปสลับร่างเป็น hyper และตอนสลับร่างเป็น hyper เนี่ยวัตถุดิบจุติผมไม่พอนะครับก็เท่ากับผมสูญเสียขนนกในคลิปนี้เนี่ย สองพันสี่ร้อย นะครับรวมกับอาไปฟาร์มตัวจุติด้วยนะครับถ้าไม่รวมฟาร์มจุติเนี่ยประมาณ สองพัน ขนนกเนาะอ่าอันนี้ก็รวมไปด้วยนะครับผมก็ต้องไปนั่งเก็บนะครับเจคอบนะอ่าต้องไปนั่งเก็บเจคอบกับอ่า แฟรงกี้อ่าแฟรงกี้นี่ผมก็เก็บเรียบร้อยแล้วต้องรอเวลานะ ดึกๆเลยนะครับตีหนึ่งตีสองนะครับมา ปั๊บปั๊บสิบตัวนะครับนี่เราต้องเก็บเจคอบสิบตัวเก็บแฟรงกี้สิบตัวนะสำหรับใครจะทำคัดเหมือนกับผมเนาะก็เอาตัวอันเบโดนะอ่าอันเบโดชนะธาตุไปจัดการเลยนะครับ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า ก็คือถ้าใครทำเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรีบนะ อ่าเขาเรียกไม่จำเป็นต้องทำเป็น hyper max นะ เอาแค่ร้อยสี่สิบก็พอนะ เพราะว่าทีม P ร้อยเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปเล่นนะครับ เราเอาไว้แค่ให้มัน drop สักหนึ่งทีมก่อนก่อนได้ได้นะ อ่า ให้มัน drop แบบแน่ๆหนึ่งทีมก่อนไม่จำเป็นต้องรีบเนาะ อ่านี่นะครับ คัดเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นอ่าตรงลุงลุงอ่ะเหมือนขึ้นว่าเป็นเรืองแสงว่าเราสามารถสลับได้แล้วนะครับ ก็ใช้แฟรงค์สิบตัวนะครับ แล้วก็เจคอบสิบตัว ถ้าบางคนมีปัญหาแบบเฮ้ยเอาอะไรไม่ได้เนี่ย แสดงว่า Ranger พวกเนี่ยมันอาจจะไปติดอยู่ในทีม ต้องไปเช็คว่ามันติดใน stat พิเศษไหม stat ติดใน stat วิ่งหรือเปล่า อ่า ไปติดในทีม A หรือทีม B อ่ะหนึ่งถึงห้าลองไปเช็คดูมันติดในทีมไหมนะครับ อ่ะผมก็จะสลับเป็นร่าง hyper ไปเลยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับผมลิงคัสนะฮะ ก็จะเป็นดาวม่วงนะครับ ผมก็จะเอามาทีม อ่าเอาเข้าทีมเลยนะ อ่า ทีมนี้ผมเล่นเป็นทีม P ร้อยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ อันนี้เท่าไหร่ สามสิบเก้า อันนี้ สามสิบเอ็ด อ่ะ เดี๋ยวผมถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วผมก็จะใส่เป็นลิงคลาสนะครับ แล้วก็จะเอาตัวเดียวกันนะครับ ยัดไปเลยให้เป็น P ร้อยนะครับ นี่นี่นี่นะครับผม อ่ะ หกสิบแล้วนะครับ โอเค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ลิงคัต P ร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ ก็ไวนะ เอาถ้าทำจริงๆแหละไวนะครับ แต่ผมไม่ค่อยมาได้มาอัปเดตไง ก็นี่นะ ผมก็จะมีทีม P ร้อยสี่ตัว โอกาส drop ก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะ สี่ร้อยก็เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะเอาเข้ามาอีก มันจะได้เพิ่มอีก สามสิบเก้า ก็เป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะ drop แน่ๆนะครับ อันนี้ผมก็เล่นทีมเล่นจริง ประมาณนี้นะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ก็คลิปหน้าน่าจะเป็น P ร้อยตัวที่ห้าแหละ ก็จะครบหนึ่งทีมแล้ว ก็คือจะ drop แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่นยังไงก็ drop นะ ถ้ามันครบหนึ่งทีมก็คือห้าตัว โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ